สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กจ้า ก่อนโอ๊ตจะทำอะไรโค้กมาดูกันไหมแม่ FC หันดากให้เราหันดากให้เรา หันดากให้แล้ว คำแรกหวานไหมอ้อยโค้ก เอาน้ำอะไรออกอีกนั่น จะพาโค้กออกเดินเล่นเหรอควันออส คงไม่ใช่ละมั้งลมโวยๆอย่างนี้ ล็อกคอก่อน อันดับแรกล็อกคอก่อนนะคะนี่ พาโค้กไปไหนเอ้ยเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ อู้ออกเต็มขาเลย เยี่ยว เขาเรียก safety นะคะไม่ตีช้างหายตกมัน ล็อกคอไว้ก่อน หวานไม่โค้กโอ้ยหวานไม่โค้ก เชือกประโคน เชือกประโคนรัดตัว ป้องกันเวลาเราขึ้นช้างช้างสลัด เราสามารถจับเชือกประโคนเส้นนี้ได้นะคะ เขาเรียกว่าเชือกประโคนเรียกอย่างหนึ่งว่าอันนี้ สายรัดตัวเวลาเขาเอาเหน่งขึ้นบนหลังช้างอย่างเงี้ยล็อกเหน่งล็อกเหน่งไม่ให้เหน่งหลุดไม่ให้เหน่งตก ไม่ได้ไปถ่ายข้างหน้านะคะเพราะว่าขี้เกียจเดิน ยังไงโค้กก็หันหน้ามาทางนี้อยู่แล้ว ลมทั้งวันเลยวันนี้เนี่ยโอ้ ลมไม่เด่นลมไม่ร้อย โอ้ปลดประจำการถอดโซ่แล้วโค้กปลดโซ่แล้ว ยังแน่นนะ ยังแน่นนะ เอาออกได้บ่ ได้แล้ว แต่จะไม่เอาโซ่ขึ้นคอนะไม่ทีแล้วก็จะไม่ น่าจะได้ถอดปลอกขานะโค้ก ลากโซ่เอาให้โค้กลากโซ่เอา ปักลูกเลย มีดพร้อมใช้ มีดพร้อมที่จะใช้งาน มีดมันนั่นนี่สิ มีดมันบิดอยู่มีดมันงอเลย ต้องปักยาก แม่ขอนก็จะเตรียมตัวลุก อ้าวนึกว่าแต่ให้ย่างประตงถอดปลอกขา อ้าวถอดปลอกขาด้วยเหรอคะตอน <coughs> โอ้ ย่างโหลดเลยเป็นบ่นั่นไม่ต้องก้มโหลดเลย โอ้ก้มแล้วเนาะคอย เจ้าเลยบ่ต้องก้มคอยนะก้ม เจ้าก็บ่เลือกเมียสูงๆอ้ายเจ้าก็มาเลือกเมียเตี้ยๆค่ะซั่นฮะ เออ โอ้โคก ถอดปลอกขาแล้วทีนี้ สบายสบาย นิสัยดีๆนะโคกเด้อ นิสัยไม่ดีจะได้ธาตุเหล็กเยอะได้โคก เดี๋ยวหน้าไม่รอนะโคกนะได้ธาตุเหล็กนี่ ควานโอ๊ตถนัดทำงานคนเดียวนะคะ ไม่ถนัดทำงานหลายๆคน เพราะว่าหลายๆคนนี้ มันวุ่นวาย ถนัด แต่ก่อนเคยทำงานตอนที่ขนุนเนาะ กี่คนอ่ะ ควานเต้ย ควานสายยัน ควานโอ๊ต แล้วก็ ควานเล็ก 3-4 คนแค่นั้นนะคะ เยอะสุดแล้วนี่ 3-4 คน กระโดดขึ้นเลย เดี๋ยวเราไปติดตามกัน EP ถัดไปเลยนะคะ โอ้ ไม่ได้ลากโซ่บ่นี่ โอ้ นึกว่าแต่ควาญโอ๊ตจะลากเอา พาดใส่หลังเลย ไปติดตามกัน EP ถัดไปจ้า สวัสดีจ้า